สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกท่าน วันนี้เราจะพามาถอดอ่า เจ้าสลักตัวนี้นะครับ เห็นหลายคนบอกว่า แน่นเสียเหลือเกินนะครับ แน่นเสียเหลือเกิน วันนี้ เราก็ จะมาไขปัญหากันนะครับ ว่า จะใช้น้ำยาอะไรฉีดนะครับ ถึงจะ ออกนะครับ ถึงจะ ไม่ให้ ประสบปัญหาแบบว่ามันแน่นนะครับ มันแน่น เดี๋ยววันนี้เราจะพามา แก้ปัญหานะครับ วันนี้ สำหรับผมนะครับ ผมจะใช้เจ้าตัวนี้แหละครับ นะ เจ้าเป็ดโปครับ น้ำยาเป็ดโปนะครับเนี่ย ฉีดครับให้มันกัดตรงที่ มันเป็นไอสนิมด้านในนะครับ กัดออกเลย นะครับ สักครู่หนึ่งครับ ประมาณ สามสิบ วินาทีแล้วก็ถอดเลยนะครับ ถอดเลยแล้วมันก็จะไม่แน่น ทีนี้เราจะใช้ยังไงงัดนะครับ ใช้ ตัวไหนงัดหรือว่าแคะออกนะครับ ผมใช้ไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ จับตรงไหน จับตรงนี้ไม่ได้นะครับ ผมจะจับตรงด้านล่างเลยครับท่านผู้ชม จับด้านล่างนะครับ นะ จับด้านล่าง อันนี้เป็นประแจนะครับ ประแจเลื่อน เสร็จแล้วแล้วผมก็ดันเข้าไปด้านในนะครับ หลายคนบอกว่าดันยังไงนะมันมันดันไม่ไปนะครับ มันจะแน่นมากนะครับ ตัวนี้ ผมมีวิธีของผมครับ มาแล้วครับวิธี ผมก็จะเอา เจ้าขอนนี้มารองนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมก็จะถอยรถออกมา ถอยรถถอยออกมานะครับ นะ บิดนะครับ จะบิดออกเป็นแบบนี้นะครับ บิดออกเสร็จนะครับ บิดออกเสร็จแล้ว แล้วก็ชโลมนะครับชโลมตัวกัดก่อน นะครับด้วยเป็ดโปนี่นะครับ ให้มันกัด นะครับ หรือใครมีพวกน้ำมันหล่อลื่นก็ใช้น้ำมันหล่อลื่นก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะ เอาประแจตัวเดิมนี่นะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ นะเป็นสูตรนะครับ ไม่ใช่สูตรหรอกบางคนก็ทำนะครับ แล้วผมก็จะงัดลงแบบนี้นะครับ อ้าวครับท่านผู้ชม ผมงัดลงได้แล้ว นะครับ มันก็จะเป็นลายนี้นะครับ นะ ต้องเราต้องงัดให้มันได้ระยะที่เราจะ ใช้คอนตอกนะครับ เดี๋ยวผมจะงัดให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมก็ จะให้มันกัดกร่อนพวก อ่าเขาเรียกว่าสนิมด้านในนะครับ ให้มันผุก่อนแล้วเราค่อย ทำงานต่อนะครับ ครับ ต่อไปเราโยกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้สำหรับผมนะครับ วงเล็บสำหรับผม แต่ว่า คนไหนจะเอาไปใช้สูตรก็ได้เลยนะครับ แต่ว่าบางคนก็มีวิธีหลายอย่าง อันนี้ไม่ให้ดราม่านะครับ อันนี้เฉพาะของผม ผมก็จะตอกไอ้ไขควงนี่ครับลงไปให้มันถ่างออกนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะออกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ออกแบบนี้เลยนะ สำหรับผมนะครับ วงเล็บสำหรับผม บางคนก็มีวิธีของตัวเองนะครับ ผมจะ ไม่ใช้ พวก น้ำยาหล่อลื่นนะครับ ถ้ามีก็ใส่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใส่เนาะ ผมก็จะตอกตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็จะฉีดไอ้นี่แหละครับ ไอ้เป็ดของผมเนี่ยแหละครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตอกอีกนะครับ ตอกอีกสักครู่ ไม่ยากนะครับ ลองดู ครับ ไขควงเป็นไขควงแบนนะครับ ถ้ามันหมดแล้วครับ มันพอดีแล้ว ผมตอกลงไปแล้วมันเต็มแล้วนะครับ ไม่สามารถไปต่อ สำหรับผมนะครับ ผมก็จะใช้อันใหญ่ขึ้นมานะครับ อันใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะตอกเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าครับท่านผู้ชม พอดีนะครับ มันใหญ่แล้วมัน ตัวใหญ่มันก็สุดแล้วนะครับ เราก็หาอะไรที่มันใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมในการตอกนะ สำหรับผมนะครับ หาที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ ตอก เดี๋ยวต้องตอกอีกนะครับ อ่าครับ อ่าต่อไปแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เหล็กงัดยางนะครับ พร้อมกับตีตียังไงครับ ตีสายหน้าสายหลังนะครับ เพราะว่าต้องขออภัยนะครับ ไม่มีคนถือกล้องให้ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาหลุดแล้วครับท่านผู้ชม งัดแล้วก็เคาะเคาะเคาะนะครับ มันก็หลุดแล้วนะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายนะครับ ง่ายออกแล้วครับ จากแน่นๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะ มาถอดฝั่งนี้นะครับ จากแน่นๆนะครับ เราก็ทำได้สำเร็จนะครับ นะ ออกมาแล้วนะครับ อ่า ทำคนเดียวนะครับ สบาย อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตาม กับช่องพงษ์เกษมทูบ ให้กำลังแรงใจครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ